แล้วก็ บริเวณที่เป็นจุดที่เป็นอุบัติเหตุนะครับก็จะมีการเชิญชวนนะครับให้คนได้ระมัดระวังนะครับด้วยความปรารถนาดีจากคปภ.นะครับเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับในเร็วๆนี้นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆอีกนะครับอ๋ออีกอันหนึ่งก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์โน้นนะครับก็มีการเอาเรื่องราวของดารานักแสดงนะครับที่เขา แสดงแล้วก็มีความคุ้นเคยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับมาเป็นคลิปในการนำเสนอเรื่องของการทำประกันภัยนะครับซึ่ง ก็เป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นความนิยมชมชอบนะครับในตัวดาราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมาคุยเรื่องของการประกันภัยก็ทำให้ ประโยชน์ของตรงนี้นะครับกระจายไปยังกลุ่มต่างๆนะครับก็เป็นความปรารถนาดีจากสำนักงานคปภ.นอกจากนี้ก็มีเรื่องของช่องทางในเรื่องของการมีอาสาสมัครประกันภัยนะครับการ ประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีการเชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคปภ.ไปช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ การสื่อสารทางเว็บไซต์ เว็บไซต์ของสำนักงานคปภ.เพชรบูรณ์นะครับเว็บไซต์ของ เฟซบุ๊กนะครับที่เป็นการประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์ก็ดีนะครับหรือว่า ในส่วนของ ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับก็มีการให้บริการนะครับกับบุคคลที่จะไปประสานงานกับสำนักงานคปภ.เรียกว่าทำไปทั้งประเทศทีเดียวนะครับในส่วนของเพชรบูรณ์ก็มีอยู่นะครับหรือว่าจะเดินเข้าไป พบปะพูดคุยกับเจ้าที่โดยตรงนะครับที่สำนักงานคปภ.นะครับในส่วนของเพชรบูรณ์ก็อยู่ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านโฮมแลนด์นะครับ เรียกว่าใกล้ๆกับสวทเพชรบูรณ์นี่แหละนะครับถ้าไปไม่ถูกนะครับก็ลอง search ข้อความดูว่าสำนักงานคปภ.นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าถ้าผ่านไปผ่านมาไม่รู้ว่าจริงๆถามว่าหมู่บ้านโฮมแลนด์ไปทางไหนนะครับก่อนจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านก็จะมีสำนักงานคปภ.นะครับตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับสามารถที่จะเข้าไป ประชาสัมพันธ์ในส่วนหรือว่าอยากไปสอบถามนะครับเรื่องราวต่างๆจากสำนักงานคปภ.ก็สามารถที่จะไปทำได้นะครับ ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งนั้นนะครับผมเองเป็นผู้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะมาเกี่ยวโยงกับสำนักงานคปภ.ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นอาสาสมัครประกันภัยแล้วก็เรื่องของการทำประกันภัยที่เกิดขึ้นในโรงเรียน นะครับว่าถ้ามีเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ โรงเรียนดำเนินการแล้วยังไม่สมบูรณ์อยากจะขอความ กระจ่างกับสำนักงานคปภ.ก็จะเป็นสื่อกลางนะครับแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับก็จะมีการประชุมคณะผู้บริหารสถานศึกษา นะครับหรือว่าผู้บริหารโรงเรียนของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งนะครับจะมีการประชุมในวันที่สิบสี่นี้นะครับก็ได้มีการนัดหมายเป็นการเบื้องต้นนะครับกับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งนะครับอยากจะ ให้ทางสำนักงานคปภ.เข้าไปทำความเข้าใจ กับคุณครูในโรงเรียนนะครับ ก็เป็นภาพรวมนะครับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในเรื่องของรถนะครับพรบผู้ประสบภัยนะครับพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยในเรื่องของรถนะครับก็จะต้องทำอย่างไรบ้างในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ถ้าจะประสานงานต่อจะต้องทำอย่างไรนะครับใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับเป็นการ กิจกรรมหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับที่ทางโรงเรียนก็ทำอยู่แล้วนะนะครับแต่ว่าจะไปเติมข้อมูลตรงนี้ นะครับเป็นต้นว่าเป็นต้นว่านะครับเมื่อเร็วๆนี้มีนักเรียนเกิดอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตนะครับจากการที่ซ้อนท้าย คุณแม่นะซึ่งเป็นผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ไปชนกับรถยนต์อีกคันหนึ่งนะครับปรากฏว่าเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตซึ่งโดยปกติแล้วนะการให้ความคุ้มครองในเรื่องของพรบผู้ประสบภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับก็จะให้ความคุ้มครองตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมานะครับ จากคุ้มครองสูงสุดกรณีเสียชีวิตกรณีที่เป็นผู้ซ้อนท้ายอย่างนี้นะครับถ้ารถมีพรบนะครับคือทำกรมธรรม์ตามกฎหมายของการทำประกันภัยนะครับก็จะได้รับความคุ้มครองสูงสุดถึง ห้าแสน บาทนะครับนักเรียนคนนี้ก็จะได้รับความคุ้มครอง ถึง ห้าแสน บาทผู้ปกครองก็จะได้รับเงิน ห้าแสน บาทนะครับอย่างผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้ารถไม่มีประกันนะครับรถไม่มีประกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอาจจะไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับต้องไปดู ทางคดีว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับกระทำความผิดหรือเปล่าทำละเมิดหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้สิทธิตรงนี้นะครับจะต้องมีการยืนยันในเรื่องของเอกสารนะครับแล้วก็มาดูข้อเท็จจริงกันอีกนะครับก็เป็นความหรือว่าท่านผู้ปกครองนักเรียนสนใจนะครับอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะไปหาแหล่งความรู้ตรงนี้ได้ที่ไหนอย่างไรนะครับก็จะเป็นการให้คำแนะนำเบื้องต้น กับผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆนะครับที่จะมาประชุมในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งนะครับก็ได้ เรียนกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านบรรเจิดกลิ่นจันทร์นะครับก็จะให้เวลากับสำนักงานคปภ.ไปชี้แนะทำความเข้าใจกับคณะคุณครูที่มาประชุมในวันนั้นนะครับ มีเรื่องอยากจะบอกกล่าวนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีหน่วยงานนะครับที่ให้ความสำคัญ กับการทำประกันภัย New Normal Plus สิบ บาทนะครับแล้วก็ได้ให้ความคุ้มครองมาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมานะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็จะสิ้นสุด สามสิบ วันในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับอันนี้เป็นกรมธรรม์ทำได้ด้วยตนเองนะครับไปจัดซื้อหา ได้ที่ไหนบ้างนะครับในรายละเอียดนั้นเนี่ยผมขอขอย้ำเตือนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่สิบเอ็ด นะครับมกราคมวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะครับที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งนะครับก็ได้มีการมอบกรมธรรม์นะครับเป็นใบรับรองกรมธรรม์รายบุคคลนะครับฝากท่านประธานกลุ่มโรงเรียนนะครับไปมอบให้กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่มของตนเองทุกคนนะครับผมมีบรรยากาศของภาพการมอบกรมธรรม์นะครับซึ่งวันนั้นนายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งนะครับท่านให้ความสำคัญกับการ การทำประกันภัยในส่วนนี้นะครับเราเห็นความสำคัญว่าเออมันเป็นสวัสดิการในเรื่องของการ ป้องกันนะครับความสูญเสียจากอุบัติเหตุนะครับและก็ความสูญเสียจากกรณีที่มี เหตุถ้าเกิดกรณีติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกรมธรรม์นะครับอันนี้ภาพที่ท่านเห็นขณะนี้เป็นการเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกผู้ติดต่อราชการนะครับซึ่งหลังจากพิธีเปิดนะครับแล้วนะครับก็ได้มีการมอบกรมธรรม์นะครับให้กับท่านประธานกลุ่มโรงเรียนนะครับในภาพนี้ก็เป็น ท่านประธานกลุ่มโรงเรียนบ้านโตกนะครับท่านผอ.นงลักษณ์ทาสายผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนบ้านโตกนะครับท่านก็ได้รับมอบไปนะครับ เรื่องของศูนย์อำนวยการความศูนย์อำนวยความสะดวกผู้ติดต่อราชการเดี๋ยวผมจะมาเจาะอีกทีนึงครับว่าเขาทำอะไรกันให้ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเป็นภาพการมอบอันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ บ้านระวิงนะครับ คุณกัลยาณีรัตนบุตรนะครับเป็นผู้รับมอบใบรับรองกรมธรรม์นะครับ อันนี้อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นผู้รับมอบเป็นประธานกลุ่มโรงเรียนนะครับท่านก็รับมอบไปนะครับทั้งหมดทั้งปวงนะครับอันนี้ก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็จะ รับมอบ แล้วก็ไปมอบต่อให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนทุกคนนะครับที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งนะครับนายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ได้ทำประกันภัย New Normal สิบบาทให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนทุกคนตลอดทั้งผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกรณีโรงเรียนนั้นน่ะไม่มีผู้อำนวยการแต่ว่ามีคุณครูนะครับมารักษาการเดี๋ยวก็ได้รับการทำประกันภัยสิบบาทนะครับมาย้ำอีกทีนะครับว่าประกันภัยสิบบาทนะให้ความคุ้มครองในเรื่องของอ่าเป็นการทำเป็นชั่วระยะเวลาเพียงสามสิบวันนะครับเป็นการทำประกันภัยกลุ่มปีใหม่ New Normal Plus นะครับให้ความคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ ก็ช่วงระยะเวลาในการทำประกันภัยนะครับภาพต่อไปเลยนะครับผม เป็นภาพที่บอกว่าผู้ที่จะทำประกันได้นะครับจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปีนะครับแล้วก็จะให้จัดซื้อกรมธรรม์เนี่ยให้ซื้อได้ในระหว่างเวลานะครับวันที่นะครับวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งผมได้ ลองประสานงานไปที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับบอกว่ายังทำได้อยู่นะตอนนี้นะครับแต่ถ้าเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยตอนนี้จะจะไม่ทำแล้วนะครับจะไม่ทำแล้วนะครับแต่ว่า ในหน้านะครับที่รับประกันนั้นนะครับเดี๋ยวจะได้บอกต่อไปนะครับว่าบางมีบางเจ้าบางรายที่ยังให้ทำได้อยู่นะครับซึ่งความคุ้มครองนี้จะเป็นการคุ้มครองอุบัติเหตุในวงเงินสูงสุดนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็คุ้มครองในส่วนของ การรักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุนะครับในวงเงิน ห้าพัน บาทนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของ กรณีการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะจากการที่ถูกฆาตกรรมหรือลอบทำร้ายหรือว่าเป็นจากอุบัติเหตุ ซึ่งเกิดขึ้นจากการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์นะครับจะคุ้มครองสูงสุดในวงเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับกรณีผลประโยชน์ค่าใช้จ่ายในการจัดการศพกรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยนะครับอันนี้จะให้ความคุ้มครองเรียกว่าเป็นค่าปลงศพนะครับ ห้าพัน บาท แล้วก็ มีค่ารักษาพยาบาลนะครับกรณี มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไปรักษาพยาบาลนะครับในโรงพยาบาลก็ดีในคลินิกก็ดีนะครับก็ เอาใบเสร็จรับเงินนะครับที่ได้มีการจ่ายไปแล้วนะครับมาทำเรื่องเบิกได้ในวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ และที่สำคัญที่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจก็คือเรื่องของกรมธรรม์ฉบับนี้ยังคุ้มครองกรณีติดเชื้อนะครับเรียกว่า กรณีติดเชื้อไม่ได้ว่าเป็นเป็นแล้วถึงจะต้องเสียชีวิตอะไรทำนองนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะถ้ามีการพิสูจน์ได้ว่ามีการติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะมีการชดเชยให้ในวงเงิน สามพัน บาทนะครับโดยที่มีการจ่ายเบี้ยประกันภัยนะครับเพียงสิบบาทเท่านั้นการคุ้มครองนั้นก็จะคุ้มครองในระยะเวลาสามสิบวันนะครับคราวนี้มาดูว่า เงื่อนไขในเรื่องของการคุ้มครองนะครับก็จะเป็นเรื่องของกรมธรรม์ที่มีการทำไว้แล้วนะครับแล้วก็ ผู้ที่จะ ให้ความคุ้มครองนะครับผู้ที่จะรับประกันภัยนะมีใครบ้างนะครับโดยที่ผู้ที่จะสมัครเนี่ยจะต้องมีอายุระหว่างยี่สิบปีบริบูรณ์แต่ว่าไม่เกินเจ็ดสิบปีในวันทำประกันภัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ ร่วมโครงการนะครับก็มีทั้งธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารออมสินนะครับบริษัทเจ็ดสองสี่ Market นะครับ บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็มีบริษัทช้อปปี้ประเทศไทยนะครับมีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker มีบริษัท Tesco General Insurance Broker นะครับก็อยู่ใน Tesco Lotus นะครับแล้วก็ยังมีบริษัทอื่นๆอีกนะครับทั้งหมดยี่สิบแห่งด้วยกันนะครับยี่สิบแห่งด้วยกันอันนี้คือหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการ หรือว่าถ้าจะตรงไปซื้อที่บริษัทประกันโดยตรงนะครับก็จะมีบริษัทที่เข้าร่วมโครงการนะครับมีบริษัทกรุงเทพประกันภัยบริษัทกรุงไทย พาณิชย์ประกันภัยอันนี้เป็นบริษัทวินาศภัยนะครับบริษัทคุ้มภัยโตเกียวนะครับ มารีนประกันภัยประเทศไทยนะครับมีบริษัททิพยประกันภัยบริษัทไทยประกันภัย บริษัทไทยศรีประกันภัยบริษัทธนชาติประกันภัยบริษัทนวกิจประกันภัยบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์บริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับบริษัทวิริยะประกันภัยบริษัทอาคเนย์ประกันภัยบริษัทเอเชียประกันภัยบริษัท เอ็ม เอส ไอ จี ประกันภัยและก็บริษัท แอล เอ็ม จี ประกันภัยอันนี้คือบริษัทประกันวินาศภัยนะครับ ในส่วนของบริษัทประกันชีวิตนะครับก็จะมีอยู่สิบบริษัทด้วยกันนะครับที่ร่วมโครงการนี้ก็คือบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตนะครับบริษัทไทยประกันชีวิตบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตบริษัทพูเดนเชียลประกันชีวิตนะครับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทสหประกันชีวิตบริษัทอาคเนย์ประกันชีวิตบริษัท เอฟ ดับเบิลยู พี เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตแล้วก็บริษัท เอ ไอ เอ จำกัดนะครับซึ่ง ทั้งหมดนี้นะครับก็สามารถที่จะไปซื้อได้ผมได้ประสานงานไปที่ธนาคารออมสินนะครับบอกว่าตอนนี้ถ้าอยากจะทำเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อที่ธนาคารออมสินนะครับผมได้ประสานงานกับธนาคารออมสินสาขาเพชรบูรณ์ นะครับซึ่งตอนนี้ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งท่านบรรเจิดกลิ่นจันทร์ก็ได้อนุเคราะห์นะครับทำประกันให้กับ ผู้บริหารโรงเรียนทุกคนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดโรงเรียนนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในสำนักงานอีกทั้งหมด แปดสิบกว่าคนนะครับเรียกว่าได้รับความคุ้มครองหมดทุกคนแล้วนะครับ มีโครงการที่ท่านต่อยอดนะครับต่อยอดก็คือว่า ฝากท่านผู้ เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนไปแจ้งกับผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนว่า ในโรงเรียนนั้นจะมีคุณครูที่เป็นสายผู้สอนมีพนักงานซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ธุรการบ้างนะครับหรือว่าคนงานบ้างนะครับถ้าต้องการจะทำประกันภัย New Normal Plus เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็คือคุ้มครองแค่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแต่ว่าในโรงเรียนต่างๆเช่นโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์โรงเรียนบ้านโตกนะครับโรงเรียนบ้านระวิงนะครับเหล่านี้ถ้าต้องการจะทำประกันภัยให้กับคนในโรงเรียนนะครับท่านยินดีที่จะเป็นโครงการที่ใช้ชื่อคล้ายๆกับที่ของรัฐบาลทำขึ้นก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งคนละครึ่งในที่นี้ก็หมายถึงว่าท่านผู้อำนวยการยินดีที่จะสนับสนุนเบี้ยประกันภัยให้คนละห้าบาทนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนสนับสนุนเบี้ยประกันภัยให้คนละห้าบาทนะครับเรียกว่าคนละครึ่งกันนะครับก็จะทำให้เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งอยู่ในโรงเรียนนะครับซึ่งนับรวมกันแล้วคนที่อยู่ในโรงเรียนนั้นก็ประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับ ก็จะได้รับความคุ้มครองไปด้วย นะครับท่านก็เน้นย้ำว่าถ้าเป็นไปได้ให้แจ้งดำเนินการให้เสร็จสิ้น ก่อนวันที่สิบหกนะครับเพราะว่าวันที่สิบหกที่จะถึงเนี้ยเป็นวันครูนะครับเป็นวันครูครับก็อยากจะทำให้โครงการนี้เป็นของขวัญให้กับคุณครูด้วยนะครับ ช่วงนี้จะเวลาไล่หลังเข้ามาแล้วนะครับอยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับว่ามีภาพที่สวยเมื่อกี้นะครับก็คือภาพของการเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกผู้ติดต่อราชการนะครับที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งศูนย์อำนวยความสะดวกเหล่านี้นะครับตั้งขึ้นมาแล้วนะครับมีความมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับวัตถุประสงค์ที่เป็นตารางที่สีนั่นนะครับผมก็จะให้บริการให้กับคุณครูที่มาติดต่องานนะครับที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเรียกว่ามาตอนเช้าๆก็จะเจอคนนะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีเวรมารักษาการมาให้การบริการกับคุณครูที่มาติดต่องานกับพี่น้องประชาชนที่ไปติดต่องานเรียกว่ามาก่อนเวลาราชการก็มีคนมาให้บริการแล้วและในช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับศูนย์อำนวยความสะดวกผู้ติดต่อราชการก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาให้บริการในศูนย์แห่งนี้ นะครับโดยมีการจัดเจ้าหน้าที่ในช่วงนี้ วันละสิบสามท่านนะครับโดยประมาณวันละสิบสามท่านนะครับ ก็ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสวันศุกร์นะครับทั้งห้าวันจะมีเจ้าหน้าที่มาให้บริการในก่อนเวลาทำการนะครับ ก่อนเวลา แปดโมงครึ่งและในช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับให้บริการอะไรบ้างครับในศูนย์อำนวยความสะดวกนะครับก็จะมีเรื่องของงานรับส่งหนังสือราชการนะครับเรื่องของการติดต่อสอบถามแนะนำข้อราชการต่างๆมีบริการแว่นสายตามีหน้ากากอนามัยมีคอมพิวเตอร์ให้บริการในการที่จะพิมพ์งานแก้ไขมียาสามัญประจำบ้านนะครับมีน้ำดื่มแล้วก็มีกาแฟนะครับให้ให้กับผู้ที่ไปติดต่อราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมวันชัยศรีเนียงนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในรายการคปภบอกกล่าวเรื่องประกันภัยครับวันนี้สวัสดีครับ
รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกากับจิตินันท์ตั้งประเสริฐค่ะ ประชาชนหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆพร้อมใจกันเดินทางมาลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
คุณหมอคะ ดิฉันน่ะเป็นหวัดคัดจมูกบ่อย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเป็นประจำเลยค่ะ
นี่เลยครับ ยาวิเศษจะเดินจะวิ่ง